เจ๊แน่ ขอมาเลย อ่ะผมเป็นพี่น้องเลยเนาะ อ่า ก่อนอื่นก็ต้อง ขอกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเลย เปิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้พี่น้องเลย อ่าบ่เตียงก็เงียบๆตอนนี้เวลาเท่าไหร่พี่น้องตอนแลงๆเนี่ยเนาะ บ่สบายพี่น้องเนาะ อ่าพอดี สองมื้อเลยตั้งแต่วานนี่พ่อแม่พี่น้องเลยเดี๋ยวสิออกไป <coughs> ขวดเลือดมันก่อน
เป็นน้ำเหลืองทางนี้ก็ได้
เนี่ย
อ่า
ลงบ่ได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเผื่อ เอฟ ซี ว่า
เป็นห่วงหลาย
เงียบเป็นห่วงเนาะแปลกๆว่า
หลายได้เพิ่นทักมากันหลาย
บ่เตียงไปไสคือบ่เห็นลงคลิปว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อ่าบ่เตียงบ่สบายเนาะพี่น้องเนาะไปวัดมื้อเช้านี่ก็บ่ลงบ่ได้ ว่าสิกลับมื้อนี้แรกๆว่าสิกลับตอนแลงมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยตอน มื้อนี้แหละเนาะบ่แม่นตอนแลงดอกแต่ว่า อ่ามันมันบ่ไหวอีหลีพี่น้องเอ้ยนอนกินยากัน กินยาก็ลงลงแต่ตอนกินพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมบ่เตียงก็เลยสิไปกวดเลือดเบิ่งบัดนี้บ่ไปไปซักยาเบิ่งพี่น้องเอ้ย ลงตอนกินมันลงอยู่แต่ว่าพอเราเลิกกินมัน มันก็หนาวๆปวดหัวอีกนะพี่น้องเอ้ย บ่รู้มันเป็นแนวใดเนาะ ขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆพี่น้องเอ้ยที่ อัน บ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ลงคลิปเดียวตั้งแต่เช้าๆพู้นพี่น้องเอ้ยถ่ายเมื่อเมื่อคืนนี่แหละ เมื่อคืนนี่ก็ <coughs> กินยาพี่น้องเอ้ยกินยาพอช่วงแล้วก็ ไปเอาเครื่องนำผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ <coughs> ทั้งกลางคืนแต่มื้อนี้ลุกบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมก็เลย อ่าอัดคลิปบอกพี่บอกน้องพี่น้องยัน อ่าพ่อแม่พี่น้องถามว่าไปไสคือบ่เห็นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เตียงก็ยังอยู่คลองสามตอนนี้พี่น้องเอ้ย คลองสาม อ่าธัญบุรีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปทุมธานีเนาะ ใกล้ๆแถวฟิวเจอร์รังสิตเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย แรกๆว่าสิไปถ่าย อ่าแรกๆบ่เตียงว่าสิไป ฟิวเจอร์รังสิตอยู่ไปหาเจ้านายเก่าแหละเนาะแต่ว่า อ่า ไผโทรมาเพิ่นว่างเลยพี่น้องเอ้ย บ่ไหวพี่น้องเอ้ยสองมื้อเลย เมื่อวานนี้ก็กลับรถมาพักผ่อนเนาะ แล้วก็ วันนี้ตื่นมาก็บ่ไหวอีกพี่น้องหนักหัว อ่าไข้ๆแน่แต่เฮาตอนเฮากินยาเนาะ พอเฮาเฮามันเบิดฤทธิ์ยาแล้วมันก็ อ่าเป็นอีกนะพี่น้องมัน มันต้องไปตรวจเบิ่งเลือดก่อนบ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังพี่น้องเนาะ อืมบ่เตียงเคยเป็นแต่ว่าได้เป็น เป็นหนักพี่น้องเอ้ยอ่าถ้าบ่ไป ถึงขั้นซักยาดีบ่เซาเนาะ ไผเด้โทรมา ขออนุญาตรับสายกันนะพี่น้อง ครับสบายดีสบาย
เจ้าบ่สบายเด้
แม่นเฮาบ่สบายแม่
เออ อุ้ยก็ตกใจเปิดก็มาเห็นตั้งแต่หน้าปากว่าเป็นอีหยังวะ
อ่า
อันนั้นเฮาอยากส่งเงินเข้าบัญชีโตนะได้บ่เพราะว่า โตโอนต่อให้อ่าบ่าวเปื้อก เพราะว่าโตเคยโอนให้เราแล้วบ่แม่นบ่
ตัวเปลือกอยู่ไสน้อเจ้า
เปื้อกอันนั้นยักษ์อเวิร์นนั่นเด้ที่ มียอกช่อง YouTube นั่นเด้ มันมีอ่าแม่คนหนึงจะซื้อแม่หยังแม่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 อีหยัง ใดอยู่ประเทศใดสวีเดนบอกคืออยู่ไสส่งเขาเขาให้เจ้า แล้วเจ้าส่งต่อให้ลาวหั่นนะธนาคารลาวหั่นน่ะ
อ๋อโดยส่งส่งรูปเพิ่นมาให้เบิ่งได้บ่เจ้า
เออเออสิส่งรูปหากแต่ว่าโตโตส่งสมุดบัญชีโตมาให้เฮาก่อนได้บ่เพราะว่าเฮาสิให้เขาโอนเข้าอันบัญชีโต
โดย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  โดยมีแต่ว่าส่งส่งอันนั้นเพิ่นมาให้เบิ่งก่อนเฮา ถ้ายังบ่ฮู้บุคคลแล้วเฮาก็ยังบ่กล้ารับโดย
แล้วเพราะว่าเจ้าเคยส่งให้เราเด้
อันนั้นแหละส่งรูปมาให้เบิ่งก่อนเพราะว่าเฮาน่ะส่งให้หลายคนจักไผจักยาเนาะ
<laughs> เออเออเขาสิส่งให้เด้อ
โดยโดยโดย เจ้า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 โดยขอบใจหลายๆแม่
โอเค
ลุงเฮิมก็โทรมาหั่นกี้นี่
อืม
ตามข่าว บ่เตียงได้เบิ่ง
เอ้าพี่น้องเพิ่นก็โทรมาถามว่าจะฝากเงินไปให้ อ่าคน แต่บ่เตียงจำบ่ผิดก็อยู่ภาคใต้พุ่นแหละเนาะ อืม เจ้าไปเพิ่นก็โทรมา ตามมือกระทึกพี่น้องเอ้ยเนาะ
ป้าเบิ้มก็โทรมา
อืม เพิ่นยังบ่ฮู้ว่าเฮาเฮาสบายนะบ่ได้บอกเพิ่น ย้านเพิ่นเป็นห่วงพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้บอก มันสิเป็นเวลาไข้ขึ้นแล้วมันหนาวๆเนาะ พอเรากินยาแล้วมันก็ลง เบิดฤทธิ์ยามันก็ขึ้นอีกนะพี่น้อง เหมือนมันยังบ่มันไข้บ่ขาดหรือว่ามันเป็นจั่งใด มันจะต้องไปกวดเลือดเบิ่งเนาะ
สำบายดีพี่น้องเอ้ย
เอา สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี อยู่ เพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่พาบ่เตียงไปหาหมอเพิ่นว่า อ่า ก็ คือว่าเนาะก็ว่ากินยาฟังอาการเนาะว่ามันสิดีขึ้น อืมก็นี่แหละคำว่านั้นก็มีแต่สิไปคลินิกบัดนี้พี่น้องเอ้ย อืมเพิ่นก็เป็นห่วงนั่นแหละ
น้อย โทรตามมือทึกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแรกๆ อ่าบ่เตียงบอกว่าสิเมื่อมื้อนี้เนาะสิกลับมื้อนี้เดินทางมื้อนี้ได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าวันนี้ก็ เมื่อบ่ได้ขับรถบ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะ ระยะทางมันไกลต้องพักก่อนพี่น้องเอ้ย น่าจะพักนี่อีกจักคืนหนึ่งพักมื้ออื่นแต่ว่าอาการดีก็ สิ กลับพี่น้องเอ้ยเนาะ เวลาเรากินยามันก็คล้ายๆแน่แต่เวลาน่ะ เบิดฤทธิ์ยามันมันก็หนาวๆปวดหัวมาพี่น้อง บ่รู้ว่าเป็นจั่งใดเนาะ นะขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ผู้ว่าเป็นห่วงเป็นใยเนาะ บ่เตียงก็ยังบ่ได้ตอบพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่า อ่า มันบ่อยากเว้าหยังอะนะพี่น้องเอ้ยเว้าง่าย มันวินหัวแล้วมันมีแต่อยากนอนอย่างเดียวเนาะ อ่ายังดีแต่ว่าพาทั้งทีมงานไปไปวัดได้มื้อเช้า อ่าไปไปอดไปกลับมาฮอดแล้วก็นอนยาวเลยพี่น้องจนฮอด ห้าหกโมงแหละเนาะ หาก็ลุกพี่น้องเอ้ยลุกมามันก็ปวดกระตุนกระโต สงสัยมันมันต้องไปกวดเบิ่งเลือดเนาะย่ามันเป็นอิหยังสักอย่างพี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็สิไปกวดเบิ่งเลือดก่อนบาดนี้ บ่เคยเป็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ยหลายหลายหลายปีเนาะ อ่าหลายปีที่บ่เตียงเคยเป็นแบบนี้นะพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ว่ามันก็บ่ได้รุนแรง อ่าแบบว่าเรา พักผ่อนน้อยแล้วมัน อ่ามันมันเป็นมันไข้ขึ้นแล้วมัน บาดเดียวเลยพี่น้องเอ้ยแบบว่าปวดหัวมาบาดเดียวแล้วก็ กินยาแล้วก็ส่วง เบิดฤทธิ์ยาแล้วก็กลับมาอีกนะพี่น้องเอ้ย จนต้องไปนอนโรงพยาบาลหลายคืนอยู่แต่เก่าก็ มีพังเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะไปเดี๋ยวไปกวดเบิ่งเลือดก่อน หมอเพิ่นสิว่าแนวใดเนาะ เพราะว่าครั้งแรกคิดว่าเป็นเป็น ไข้หวัดไข้ไอธรรมดานะพี่น้องว่ามันสิเซาง่าย แต่ว่าสองมื้อแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี่กับมื้อนี้ยังยัง ยังบ่เซาเนาะ เออต้องไปกวดเลือดก่อนพี่น้องเอ้ย มันร้อนร้อนเบิดหน้าตา
กินยาเพิ่มอีกบ่
ฮะ
ยา
ลูกเอาไปฉีด บ่ได้
พอกินติ
ฉีดนะ
บ่มีแต่ไปกวดเบิ่งเลือดนั่นแหละ
แม่นไปกวดเบิ่งก่อน ไปกวด
เพิ่นสิว่าแนวใดเนาะ
เพิ่น ท่านแพทย์ท่านหมอเพิ่น
มีใช้เบิ่งบ่
แม่น พอซักก็ซักแล้วยาพอฉีดก็ฉีด
ซักกับฉีดอันเดียวกันแล้ววะ
บ้านเราเอิ้นซัก
อืม
อยู่พี่เอิ้นฉีด
บ่ย้านดอกเนาะฉีดก็จะได้ขอแต่มันเซา
โดย แม่น
แรกว่าสิกลับมื้อนี้ได้พี่น้องเอ้ย เอ่อกับป้าป้าเบิ่มก็ให้โทรให้ไปลิ้นนำ ไปจำ
เราโทรมาอยู่
เราโทรมาถามข่าวอยู่
เราว่า
โดย
พาไปหาหมอเด้อเราว่าถ้าบ่ไปนี่เราสิส่งลูกน้องมา
โดย
เอ้า
อืม
ส่งน้องมากระมากระทืบเจ้าบ่
บ่ได้ส่งลูกน้องมาพาไปนี่แหล้ว
ไปหาหมอ
อืม มามาส่งมากระทืบบ่บุญบ่พาไปนะ
ได้แล้วเนาะ
ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆ
ย้านจะเป็นไข้หวัดใหญ่บ่จัก
อืม
เอฟ ซี พี่น้องเพิ่นก็เป็นห่วง
จะมีหยังนะ <coughs> หลายอย่าง
จักเป็นหยังได้แต่ไปเจาะเลือดเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นสิว่าแนวใดก็จั่งว่ากัน เพราะบ่เตียงก็หลายปีบ่เคยเป็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ปกติก็เราเฮ็ดเวียกหนักก็บ่ได้หลับบ่ได้นอนก็แม่นอยู่
แพ้อากาศบ่เนาะอากาศเปลี่ยนบ่เนาะ มีส่วนนะ
มีส่วนไหนบ่ดี
อ่าบ้านเรามันแบบหนึ่งนะอยู่พี่แบบหนึ่ง
หนาวแล้วบัด เออพอดีบ่เตียง เอ่อแต่ก่อนพี่น้องเนาะเคยเคยอยู่ ไปกวดแล้วเพิ่นว่ามันมัน เป็นอาการแบบเดียวกันนั่นแหละเพิ่นว่าติดเชื้อแบคทีเรียอิหยังซักอย่าง ต้องนอนโรงพยาบาลคืนสองคืนบ่แต่ว่านี่ก็บ่รู้คือกันฟังเบิ่งก่อน เพราะว่าเราพักผ่อนน้อยหั้นนะพี่น้อง แล้วก็มันสะสมหลายมื้อเนาะมันก็
ขับรถ
อืมเป็นบัดเดียว
ขับรถแล้วก็มานอนหน่อย
ก็เวลาเรานอนน่ะพี่น้องให้เราไปเช่าห้องพัก
นอนดึก
จั่งซี้แหละเราสมมุติว่าเราเข้าเข้าเช้านี่ประมาณจัก เที่ยงคืนเนาะ บางมื้อก็ตีหนึ่งก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย
เพื่อสิหาได้
ไปสิหาห้องได้
แม่น
เราก็ไปนู่นไปนี่บัดนี้บัด เราสิได้นอนก็ตีสองตีสาม เพิ่นเช็กเอาท์บางหม้องก็ สิบเอ็ดโมงพี่น้องเนาะสิบเอ็ดโมงหม้องสิบโมงก็มี
ก่อนที่
เราบัดตื่นฟ้าวตื่นแล้วมันนอนบ่เต็มอิ่มพี่น้องเอ้ยเพิ่นเช็กเอาท์ มันก็เลยเฮ็ดสะสมหลายมื้อเนาะมันก็เลยเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง ตอนนี้มันก็ปวดหัวตุบๆๆๆๆๆๆ ว่าสิไปหลายหม่องหลายบ่อนอยู่แต่ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องบ่ไหวอีหลีเนาะเดี๋ยวไปรักษาตัวเซาแล้วก็กลับบ้านแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยบ่ไหวแล้วเพราะว่าเงินคำมันก็ร่อยหรอไปเลยเนาะเพราะว่ามาหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยบ่คิดว่ามันสิเป็นแนวนี้ว่าสิพาน้องโมมาหาเอื้อยจ๋ามื้อหนึ่งแล้วก็พาบ่าวบุญไปหาแล้วก็บ่าวตูนไปหาเมียสองสามมื้อก็เมือนะพี่น้องเอ้ยแล้วก็ไปวัดแล้วก็เมือคิดไว้วางแผนไว้เนาะพี่น้องเนาะแต่อันนี้มันจักมื้อละสี่มื้อแล้วบ่
สี่คืนแล้วบ่ห้าคืนแล้วบ่ฮะนอน
สี่คืนนะ
สี่ห้าคืนนี่แหละเนาะ
สี่ห้าคืนนี่แหละเนาะ
รวมทั้งก่อนแกนก็เป็นเจ็ดคืน
โดย
อาทิตย์กว่าแล้วพี่น้องเอ้ย
ติดไปปลายเลยตายอันนี้กันหกร้อยกว่าบาทพุ่นเนาะ
อืมคือ
ค่าห้องนี่ก็
เจ็ดร้อย
อ่าโต
คือห้องคือห้องครูคือเตียงครู
ก็หายสติมาหายใจตันให้ข่อยว่า <laughs> เช่าต่ออีก
คืนละหกร้อยห้าสิบ
โดย
มันหนักหัวพี่น้องเอ้ยมันบ่อยากฮอดเว้าฮอดหยังเนาะ
ไข่เจียวเด้อกินบ่บ่อยากได้ข้าวก็ติ
อืม
บ่ได้ดอกมันเรียบ
มันบ่กินน้ำมันนี่มันปวดหัวเดี๋ยวไปหาสดร้อนๆก็ได้
บ่ไหวติ อืม ก๋วยเตี๋ยวก็ยังคือเด้อพุ่นเนาะ
ชดน้ำร้อนรุ่นเนาะต้มจงต้มซุปอิหยังก็ได้
มาลีก็ยังเมื่อยเพิ่นว่าเฮานั่นก็เมื่อยนะวินๆนะ
เมื่อยมากูคนนั่นแหละ
เพราะว่าตื่นเช้ามื้อเช้านี่ก็ตื่นเช้า
เราพักผ่อนบ่เพียงพอมันสะสมกันหลายมื้อนะถ้าอยู่บ้านอยู่เมืองเราเองเนี่ยมื้อนี้เราตื่นเช้าเรานอนบ่เต็มอิ่มแต่มื้อมื้อหน้าเรา
ตื่นสาย
เราตื่นสายได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่านี่
เอาไงครับบ่ได้ระแวงเรื่องห้องพร้อม
แม่นอันนี้เราตื่นต้องตื่นเช้าคุมื้อ
ระแวง <laughs> เจ้าระแวงบ่
ระแวงเด้
ระแวงพอยันเพิ่นเช็กเอาท์เนาะ
แม่น
แม่น
เช็กเอาท์เที่ยงเด้
เราก็ตื่นนอนดึกอยู่แล้วนะ
โดย จะนอนกายเวลาเพิ่น
โดย
ประมาณนั้น
เดี๋ยวนี้ยังไคอยู่บางหม้องสิบเอ็ดโมงบางหม้องก็แต่ว่าส่วนหลายก็เที่ยงนั่นแหละเสื้อผ้าข้อยก็ยังบ่ได้นี่แหละซื้อเก่าเลยนี่ข้อยใส่ลงไปลงมาอยู่
บ่
สิไปซื้อใหม่นั่นอันนี้อยู่มื้อนั้นมื้อนี้อยู่ <laughs>
เอ้าโอเคพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็
นี่บ่เตรียมตัวออกเลยบ่
อืม จักแม่นไปไปกวดเบิ่งเลือดก่อนเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยไปกวด <coughs> ให้เป็นให้ไปเจาะเบิ่งเลือดก่อนจึงว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยเออเดี๋ยวจึงว่ากันไปโรงพยาบาลใกล้ๆแถวนี้แหละหรือว่าคลินิกคลินิกนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เออเพราะว่ามันกินยานะเบิดซองกำแพงแล้วมันบ่หายมาเพราะนั้นก็ต้องไปกวดเบิ่งเลือดพี่น้องเอ้ยบาดนี้ ขอขอบคุญขอบคุณเบิดทุกผู้ทุกคนเลย เอฟ ซี ที่เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องเอ้ยมาไทยรอบนี้ก็ บ่สมบูรณ์แบบปานใดบ่ได้ไปหาเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ยขอโทษ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ
ใกล้ๆนี่ยังบ่ได้ไปอยู่นี่
เออฟิวเจอร์รังสิตพี่แดงนี่ก็ยังบ่ได้ไปหาเราพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปแต่เมื่อวานนี่บ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะ อืมทีมงานก็เลยเผานำกันอยู่นั่นแหละ
นี่แหละน่ะ
อืม อืม
หายใจบ่ได้
อืม คิดว่าใครล่ะสิไปเยี่ยมไปยามเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยหม้อง เอ่อเจ้านายเก่าบ่เตียงนั่นแหละเนาะก็สิ อ่าพาพี่พาน้องไป
รอเบิ่ง
หาเพิ่นจักเล็กจักน้อยแล้วก็จั่งกลับว่าสิไปหาปลาเบิ่มพร้อมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ แต่ไปบ่ไหวอีหลีเนาะขอโทษขออภัยหลายๆนัดกับเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยว่าสิไปหาเพิ่น เพิ่นให้ไปหาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเป็นกะทันหันมันบ่ไหวพี่น้องเอ้ย ขับรถก็บ่ไหวเดี๋ยวสิให้ทางบ่บุญบ่ลีเปลี่ยนบัดนี้ เปลี่ยนกันค่อยไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงสิขอจบคลิปก่อน มาแจ้ง ข่าวพ่อแม่พี่น้องหรือ เอฟ ซี เพราะว่ามี เอฟ ซี หลายผู้หลายคนก็ถามมาว่าบ่เตียง
หลาย หลายถามมาทางบ่ดีก็หลา
เป็นหยังคือเงียบคือหยังแล้วก็
ย
ถามทั้งบ่ต้นก็ได้
เป็นหยังพี่น้องเอ้ยก็เลย บ่เห็นลงคลิปลงหยังหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เป็นห่วงพี่น้องเอ้ย
กับอันนั้นเด้ กับแม่หยังอันใส่บาตรเช้านี่บอกเพิ่นนี่
โดย
อันเพิ่นฝากใส่หั้นนะปบาลีใส่ให้แล้ว
อ๋อทาง
แม่เวียงคำบ่หยัง
อ่าเอื้อยปานนี้และแม่เวียงคำ เพิ่นก็ฝากฝากเงินมาทำบุญ
อยู่นำคลิปบ่
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยดอลพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
นำนำคลิปบ่ลี
โดย อะไรบ่เตียงฝากให้บ่ลีไปทำบุญแทนแม่นเนาะไปทำบุญแทนแล้ว
ใส่ให้แล้วนำเนาะ เรียบร้อยแล้ว
อ่าบ่เตียงถ่ายคลิปบ่ได้ดีพี่น้องเอ้ยมันบ่บ่มีแฮงสิเว้า ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะบ่ได้ถ่าย บรรยากาศอยู่วัดให้เบิ่งซ้ำพี่น้องเอ้ย อ่ะเดี๋ยวบ่เตียงขอออกไป ตรวจเบิ่งเลือดก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่อยู่โรงพยาบาลใกล้ๆแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เป็นห่วง เดี๋ยวมีอาการเพิ่มเติมอย่างไรเดี๋ยวบ่เตียงสิมาแจ้งอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยแต่ตอนนี้หนักหัวแฮงเนาะ ปวดหัวแฮงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิให้ทั้งเบาบุญหรือเบาลีขับขับเปลี่ยนพี่น้องคอยไปเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เป็นห่วงเป็นใยบ่เตียงพี่น้องเอ้ย
ไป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 
ไปก่อนเด้อเนาะ
ไป
บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยไปไปกวดเบิ่งเลือดก่อน
บ๊ายบายเนาะ ไป
หาหมอก่อน
สบายดีพี่น้องหาหมอ
สวัสดีให้ข่อยด้วยจ้ะ
สบายดี
จับให้แหน่ผมบ่เห็นฮอดข่อยเจ้า
ไปเห็นอยู่ว่าเจ้าก็ได้
สบายดี เอาสิว่าไผบ่มีตัวตนไป่ะๆพี่น้องพาบ่เตียงไปหาหมอเดี๋ยวมันสิสายป่ะๆโดยโดยโดย